สวัสดีชาวกีตาร์ทั้งหลาย เป็นยังไง หมดก้นกันหรือยังจากการซื้อกีตาร์ตัวแรก คราวนี้เราจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องภาคขยาย ก็คือ Amplifier แอมกีตาร์นั่นเองนะ แอมกีตาร์เนี่ย ผมจะรวบรัดให้ได้ภายใน 15 นาทีนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย พูดไว้เยอะมากทั้งน้ำทั้งเนื้อ แล้วก็มันลง YouTube ได้ไม่หมดในคลิปเดียวก็เลยต้องมาตัดตัดตัด เป็นคลิปที่ 2.1 2.2 อะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลย เพราะงั้นเราจะมาสรุปจบเรื่องแอมนี้ภายใน 15 นาที ถ้าเราจะทำอย่างนั้นได้ผมก็จำเป็นต้องมีสคริปต์ที่เพิ่งเขียนขึ้นเมื่อ 2 นาทีก่อน โอเคไหม เราไปกันเลยนะ แอมกีตาร์ โอ้ก่อนที่จะเข้าเรื่องแอมกีตาร์ เราก็ต้องมีคำถาม นะ ซื้อแอมกีตาร์เท่าไหร่ดี สังเกตไหมว่า คำถามนี้ไม่ได้อยู่ใน การเลือกซื้อกีตาร์ทั้งที่มันควรจะอยู่ในนั้นด้วย ผมตั้งใจที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้กับกีตาร์เพราะว่าอะไร พูดไปก็เท่านั้น พูดไป มันก็ไม่โดนใจคุณ คุณก็อยากได้กีตาร์ที่คุณชอบนั่นแหละ ถ้าผมมาบอกว่าอ๋อซื้อตัวละ 1,900ก็ได้ครับตัว 2,500 ก็ได้ครับ บางทีมันไม่ใช่ไงมันไม่โดนไง กีตาร์เราจะเล่นกีตาร์กีตาร์มันก็คือพระเอกไม่ใช่เหรอแล้วเราจะให้พระเอกมันโอ้โหเราผมยังพอมีเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมพอจะกัดฟันซื้อตัวละ 7-8 พันได้หรือตัวละหมื่นต้นๆได้จะให้ผมมาซื้อราคาถูกมันก็เนี่ย ผมก็เลย ไม่พูดดีกว่าปล่อยให้คุณพูดปล่อยให้คุณเลือกซื้อไปดีกว่านะ แล้ว กับแอมกีตาร์ล่ะคุณให้ความสำคัญมันเท่ากีตาร์ไหม พนันกันเลย ไม่ได้ให้อะไรมันหรอก เหลือเงินเท่าไหร่ หรือเป็นเศษเศษเงินเท่าไหร่ ก็นั่นแหละคอยซื้อแอมมาสักตัวหนึ่งแล้วกันเอามาหัดซ้อมมันไม่ต้องดีมากก็ได้ทีอย่างเงี้ย ไม่คิดอย่างนั้นกับกีตาร์บ้างเนาะ แต่เอาเถอะ คุณไม่ผิดอะไรเพราะคุณไม่รู้เรายังไม่รู้ไง ผมก็อยากจะให้คุณ เวลาผมสอนอะไรเนี่ยก็อยากจะให้เจ็บตัวกันบ้างจิ๊บจิ๊บ คันคัน ไอการเจ็บตัวเหล่านั้นนะมันจะเป็นประสบการณ์ให้เรารู้ซึ้งแล้วก็จะจำมันได้ดีดีกว่ามานั่งฟังคนสอนแล้วก็ ให้มันให้เสียงมันผ่านเข้ามาเฉยๆแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย นะเอาเป็นว่าแอมกีตาร์งั้นซื้อเท่าไหร่ดีก็ ซื้อเท่าที่คุณจะซื้อได้ในตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วเท่าที่ซื้อได้ในตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะผมมีอยู่ 1,500 ได้ไหมหรือผมมีอยู่ 2,000 ได้ไหมผมมีอยู่ 800หลังนั้นอ่ะก็ มันก็มีแอมที่ตามราคาที่พูดถึงนะแต่คุณภาพมันก็จะต่างไปเอาอย่างนี้แล้วกันจะบอกว่า แอมเนี่ยมันมีหน้าที่ขับเสียงกีตาร์ออกมา คุณอยากให้กีตาร์คุณ กีตาร์ที่คุณภูมิใจเนี่ยที่เพิ่งซื้อกันมาเนี่ย เสียงมันดีได้ขนาดไหน คุณก็ให้ราคามันกับแอม ตัวนั้น ในราคานั้นนะฮะ นะ เหมือนกับตอนผมซื้อบิ๊กไบค์ มาขี่ คันแรกเหมือนกันก็ไม่รู้หรอกรู้แค่ว่าเก็บเงินให้ได้ในราคาบิ๊กไบค์ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่เลยมันต้องมีเครื่องแต่งตัวอุปกรณ์ safety อะไรอีกมากมาย ผมก็ถามผู้รู้ที่สนิทกันว่าแล้วหมวกกันน็อกควรจะต้องซื้อกี่บาทอะ คำถามกลับมาก็เหมือนที่ผมบอกคุณน่ะ กุ๊กให้ ราคาหัวตัวเองเท่าไหร่ล่ะหัวตัวเองเนี่ยหัวทั้งหัวเนี่ย ให้ราคามันเท่าไหร่ให้ความสำคัญมันมากไหมล่ะถ้าให้มาก ก็จ่ายมากเท่านั้นเอง <laughs> ผมก็รออะไรจัดตัวแพงไปเลย เหมือนกัน แอมกีตาร์ก็เหมือนกันคุณอยากให้ราคาเสียงกับกีตาร์คุณเท่าไหร่ คุณก็ซื้อมันตามนั้นแหละครับ นะอย่าไปซีเรียส อย่าลืมว่าเราเพิ่งจะ หัดเล่นและก็เพิ่งจะเจ็บตัวกับกีตาร์มา ในราคาหนึ่งละนะยุคสมัยนี้มันก็ อะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นแล้ว จัดเท่าที่เราให้ความสำคัญกับเสียงกีตาร์ของเราและให้มัน ไม่ต้องมาถึงกับกู้หนี้ยืมสินใครโอเคไหมเคลียร์เนาะ คำถามต่อมาแล้วแอมกีตาร์มันจะต้องมีปุ่มอะไรบ้าง คือโอเครู้กันว่ามันมีการต้องปรับอะไรกันกับกีตาร์อยู่แล้วล่ะ กับแอมอยู่แล้วล่ะเพื่อที่จะปรับเสียงกีตาร์แต่ว่า มันจะต้องมีกี่ปุ่มเป็นอย่างน้อยหรืออะไรพวกนี้หรือควรจะต้องมีปุ่มอะไรบ้าง ที่แบบเน้นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ มันควรจะต้องมี อะไรดีอะปุ่มเปิดเครื่อง นะเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ ผมชี้ตัวนี้เห็นไหมเห็นกันชัดไหม อย่างเช่นตัวนี้นะ อันนี้แล้วกันเอาปากกาชี้แล้วกันเนี่ยปุ่มปิดเครื่องอยู่ตรงนี้เปิดปิดเครื่องนะแล้วก็ปุ่มเสียงนะครับปุ่มเสียง ดังเบานะ แล้วก็ ปุ่มเสียงแตก แล้วก็ตัวปุ่มเสียงดังเบาที่ควบคุมเสียงแตก เสียงเบสเสียง middle เสียงกลางแล้วก็เสียง treble เสียงแหลม นะ มันก็เหมือน นึกภาพ ปุ่มพวกนี้มันมีความจำเป็นหมดนะ แต่แอมที่ยิ่งถูกปุ่มปรับมันก็จะยิ่งน้อย มันจะตรงกันข้ามกับเครื่องเสียงดีๆที่แบบว่า ยิ่งแพงปุ่มปรับยิ่งน้อย ยิ่งถูกมีปุ่มอะไรให้เต็มไปหมดเลยเลื่อนไปเลื่อนมากันเต็มไปหมดเลยมันจะกลับหัวกลับหางกับเครื่องเสียงสเตอริโอฟังเพลงอะไรกันนิดนึง ปุ่มปรับที่ควรมีก็คือปุ่มเปิดปิดปุ่ม volume นะครับแล้วก็ปุ่ม ปรับเสียงแตก นะ ปุ่มแล้วก็ปุ่มนี้ปุ่มที่กดให้มันมีเสียงแตกได้อ้ออธิบายอีกนิดนึง จากนี้ไปเนี่ยนะเนื่องจากผม ค่อนข้างจะชอบฟังเพลงร็อก การแนะนำของผมมันจะเป็นไปในทางนั้น นะครับ ผมจะเล่นแบบแจ๊สผมจะเล่นแบบ คันทรีผมจะเล่นแบบอะไรก็ไม่ว่ากันก็ฟังได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า ผมจะเน้นต่อจากนี้ไปผมก็จะเน้นไปในทางที่ผมถนัดทางที่ผม เล่นมา แทบทั้งชีวิตเนาะ ก็ อะไรอีกอะ ก่อนอื่นเลยมันจะต้องมีปุ่มที่ควรจะมีนะปุ่ม volume นะครับแล้วก็ปุ่ม ปรับเสียงแตกแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเสียงแตกอันนี้สำคัญ นะให้แอมคุณมันมี ออกเสียงแตกได้ไปพูดกับคนที่ร้านก็ได้ว่าผมอยากได้แอมกีตาร์ครับขอแบบมีเสียงแตกด้วยนะซึ่งแอมกีตาร์ไฟฟ้ามันก็จะมีให้อยู่แล้วล่ะโดยส่วนใหญ่อะ โดยมากเลยโดยพื้นฐานเลยนะ ส่วนปุ่ม เบส middle treble หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็จะตามราคา ถ้าราคาเพิ่มเงินเข้าไป ปุ่มมันก็จะเพิ่มตามมานะ ถามว่าจำเป็นปุ่มอะไรจำเป็นบ้างล่ะก็ จริงๆมันก็จำเป็นหมดแหละแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น มันก็ มีเท่าไหร่เราก็ปรับเท่านั้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีโอ้พี่ผมไม่มีปุ่ม reverb ปุ่ม reverb คืออะไรแล้วมันต้องเห็นเขามีกันนะผมต้องมีไหม ยังไม่ต้องมีก็ได้ นะมันก็คือแอมตัวแรกแอมที่เรา ขูดเลือดขูดเนื้อกันอีกก้อนหนึ่งเพื่อที่จะซื้อมันหลังจากซื้อกีตาร์นะครับ ต้องมีอะไรบ้างถามไปแล้วนะส่วน แล้วงั้นถ้างั้นมันเป็นแค่ลำโพงภาคขยายเนี่ย ผม ทำให้มันออก ลำโพงที่บ้านผมเองได้ไหมลำโพงฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ลำโพงอะไรก็ได้แต่คุณก็จะต้องเหนื่อยกับการ แปลงสัญญาณ นะกันนิดนึงซึ่งมันก็ไม่ได้เหมาะกับ แอมตัวแรกไงโจทย์มันคือแอมตัวแรกเราก็ไม่ควรจะไปทำอะไรกับมันมากไปกว่าเอามาแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยเข้าใจไหมฮะ เพราะงั้นมันออกลำโพงอะไรก็ได้ถ้าเรา แปลงสายสัญญาณเป็น แปลงสัญญาณเป็นอะไรพวกนี้ซึ่งนะอันนั้นเป็นภาคทฤษฎีที่ต้องมีความรู้มากกว่าขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับแอมตัวแรกก็ไม่แนะนำให้ไปสนใจอะไรด้านนั้นเนาะ อ่ะ เราจะซื้อแอมกันแล้วนะจบคำถาม3ข้อ วิธีเลือกซื้อแอม จริงๆมันก็รวมไปในนั้นด้วยนี่หว่าเมื่อกี้ที่เพิ่งพูดไปใช่ไหม วิธีเลือกซื้อแอมเนี่ยเท่าที่ผมคิดได้ก่อนถ่ายสัก5นาที10นาทีนะ ถามตัวเองก่อน ดังได้เท่าไหร่ ดังได้เท่าไหร่ บ้านอยู่ไหน อยู่คอนโด อยู่แฟลตอยู่ห้องเช่า แคบๆผนังบางๆหรืออะไรยังไงเราเปิดดังได้เท่าไหร่ ในสถานที่ในสภาพแวดล้อมที่เรามีให้นะครับ มีบ้านที่บ้านมีเด็กเล็กไหมอยู่กันเป็นครัวเรือนใหญ่หรืออะไรไปคิดก่อนว่าเราจะดังได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปปรึกษาตรงเนี้ยกับ ร้านที่เราจะไปซื้อ ว่าพอดีบ้านผมมีลูกเพิ่งเกิด3คนครับแล้วก็ที่บ้านมีแค่2ห้องอะไรก็ว่ากันไปนึกออกไหมเขาก็จะแนะนำคุณเองว่าดังได้เท่าไหร่ ดังได้เท่านี้ ควรจะซื้อตู้ขนาดไหนนะครับอย่าลืมเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ดังได้เท่าไหร่คิดก่อนเพราะว่า ไม่ใช่แบบหน้ามืดจัดเต็มนี่เลยครับ cabinet แอมแล้วก็หัวแอมอะไรอย่างเงี้ยพอเอาเข้ามาเล่นจริงๆอยู่คอนโด ข้างห้องก็มีคนอยู่ ข้างบนข้างล่างก็มีคนอยู่เขี่ยได้คอร์ดเดียวพวกมาเคาะห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็นะคุณก็ต้องเปิดเบาๆพอเปิดเบาๆมันก็ไม่อิ่มเอมกับเงินที่เราเสียไป โอเคไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่อยากจะแนะนำเนี่ยนอกจากดังได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะ ก็ไม่อยากจะให้ แอมที่ซื้อมาเนี่ย เปิดมันได้สุดอ่ะ ผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่อยากจะให้แบบ เปิดเสียงสัก ครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่งหนึ่งหน่อยๆสมมุติว่ามัน volume มันมี10เบอร์ใช่ไหมเบอร์1เบอร์2ค่อยๆดังขึ้นมาใช่ไหมอยากจะให้เปิดได้สักเบอร์6เบอร์7ไม่อยากให้เปิดได้แค่1กับ2แล้วเสียงมันดังเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้เปิดแบบโอ้พอบิด10แล้วมันดังกำลังดีเลยพี่อันนี้ผมก็ไม่แนะนำเพราะว่า เรื่องพวกนี้มันเดี๋ยวค่อยขยายแล้วกันนะกลัวมันจะไม่ทัน15นาทีไม่ใช่อะไร เอาเป็นว่าถ้าแอมพอปรึกษาเขาแล้วว่าดังได้เท่าไหร่เขาจัดแอมมาแล้วปุ๊บลองดูที่ร้านเลยนะครับ แล้วก็คิดว่า ถ้าเสียงสัก6สัก7แล้วมันดัง กำลังดีของเรา ก็ซื้อตัวนั้นมา เพราะว่าถ้าแอมถูกๆเนี่ยพอสมมุติว่าเราซื้อแอมถูกๆมาตัวหนึ่งนะ พอบิด 10 ป้าบดังกำลังดีนะใช่ แต่ภาคขยายของมันก็จะเริ่มรวน นึกออกไหม ลำโพงสั่นกระพือหรืออะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ หลายๆอย่าง อะไรที่เราจัดเต็มบิดสุดๆเนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ของมันเต็มกำลัง แต่ถ้าเป็นของถูกมันก็จะเป็นเต็มกำลังที่งอนแง่น เพราะฉะนั้นแล้วเรากำลังจะซื้อแอมถูก ก็เลยจะไม่แนะนำให้ซื้อ แบบ แอมถูกแล้วกะจะจัดเต็มกับมันนะเพราะงั้นแล้ว ลองซื้อใหญ่ขึ้นมากว่าที่เขาแนะนำสักเบอร์หนึ่งถ้าเกิดว่าบิดสุดแล้วมันโอเคนะก็ลองซื้อใหญ่ขึ้นมาอีกสักเบอร์หนึ่งที่เขามีเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องบิดมันสุดนะครับ โอเคนะ ดังได้เท่าไหร่ เนาะ ข้อ2ที่สำคัญเลยมีเสียงแตกไหม นะครับ เสียงแตกคืออะไรเสียงแตกก็คือจริงๆควรจะเปิดให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเล่นกีตาร์รวบกับคลิปหน้าไปเลยดีกว่า เสียงแตกคืออะไรเสียงแตกก็คือเสียงที่ ชาวร็อกปรารถนา แอม หลายๆตัวหลายๆแบบมีเสียงแตกไว้ให้อยู่แล้วแต่มันจะพอใจคุณหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ขอแค่ให้มีเสียงแตกก่อนแล้วกันนะครับเรื่องอื่น มันมีการปรับช่วยมีเอฟเฟกต์มีอะไรที่เรากำลังจะพูดถึงในคลิปหน้าอีกมากมาย เอาเป็นว่า มันนะเบาได้เท่าไหร่เอ้ยดังได้เท่าไหร่ ซื้อให้เหมาะสม กับ แอมที่มีเสียงแตกมาให้นะครับ